ไม่ก้านก้านนู้นก้านเออนั่นแหละ เออ ดึงลงมา
ทุกวันไปกับพัชรี สวัสดีค่ะ อันนี้ยังอยู่ที่ Gold Coast Queensland คือเก่านะคะ เมื่อนี้เฮามีนัดกันจะไปรวย รวย เมื่อนี้มาหาเอื่อยเพิ่นค่ะ อยู่บ้านเอื่อยเพิ่นอยู่นะคะ ตอนนี้ มาเร็วๆเลย เอาลิงมาสองตัว <laughs> เดี๋ยวจะไปซื้อล็อตเตอรี่ค่ะวันนี้ เดี๋ยววันนี้เป็นวันรวยเราจะไปหาซื้อล็อตเตอรี่นำกันนะคะ เดี๋ยวจะไปรวยด้วยกันเมื่อนี้ไปะเดี๋ยวค่ะ อันนี้พี่สาวนะคะ พี่เร่ค่ะ แล้วก็นี่ก็ โอ้ยกระจอดคนนี้ก็จักสิเฝ้าไปไหน
แดดแดดแดดดูตา ดูตา
<laughs> แล้วก็มีลิงน้อยสองโตวค่ะ ลิงน้อยเดี๋ยวมื้อนี้เฮาจะไปซื้อล็อตเตอรี่กันนะคะไปไปซื้อล็อตเตอรี่กัน รถหลาย <laughs> ขาลากหรือยังคะ ยังเดินอยู่ค่ะ ขากำลังลาก นี่แถวแถวเซาพอร์ตค่ะ อยู่ข้างทางมีต้นบกม่วงพร้อม <laughs> อยู่ข้างทางมีต้นบกม่วงพร้อมป้าดต้นบักใหญ่นึง แต่ว่าบ่แม่นฤดูของเขานะคะ ยังเป็นอ่ามีดอกอยู่ เพิ่งจะแทงดอกเนี่ย โอ้ย ใบมะม่วงหอมหอม
ต้นนี้มะม่วงของต้นนี้ปีที่แล้วก็ดกนี่แหละ พอโดนพายุลมลมฝนมา
นี่ อันนี้ก็บกม่วงค่ะ ต้นนี้ก็บกม่วง ต้นพุ่นก็บกม่วง โอ้ย บกม่วงมีเต็มเลย พ่อลูกอันหนึ่งค่ะ หน่วยหยังบ่ฮู้เป็นหน่วยแบบเนี้ย โอ้ คือหลายแท้ล่ะ มันต้องกินได้ล่ะ เราจั่งปลูกไว้ นี่ค่ะ ต้องกินได้ล่ะ บ่ฮู้หน่วยอิหยังนะคะ แต่ใบมันเหมือนใบบักเขียบ เห็นแล้วก็อยาก นี่ค่ะ ปลูกฮอดอ้อย อ้อยขาวตัวละอ้อยน้ำ นี่ค่ะ ฮอดแล้ว ในที่สุดก็ถึงค่ะ เราจะเข้าไปในนี้นะคะ ตรงนี้คือที่ที่เราจะไปซื้อล็อตเตอรี่ ค่ะ เราจะไปร้านล็อตเตอรี่ เพื่อล็อตเตอรี่ เดินไกลไปไหนก็ต้องอดทน
ตามล่าหาแปดล้าน
ตามล่าหาแปดล้าน ไปค่ะ แปดล้านค่ะ วันนี้ใช่ไหมพี่
เออพรุ่งนี้
มื้อนี้กับพรุ่งนี้
วันนี้วันพุธ
มื้ออื่น มื้ออื่นแปดล้านค่ะ เข้ามาทางในนะคะ ก็จะเป็นร้านขายเหล้าตัว อันนี้จะเป็นร้านขายเหล้านะคะ Big ดับเบิลยู เอส เนี่ย อันเป็นร้านที่หนูมักเป็นที่สุด อันเป็นตาเอาเสื้อไปนอนตัวค่ะ นี่ บรรยากาศ เอามื้อนี้พี่มีรถหลายหลายมื้อเนี่ย ลดราคายับไปอีกจักหน่อยก็จะเป็นพวกร้านอ่าขายเนื้อค่ะ ขายเนื้อแล้วก็ขายแซนด์วิชนะคะ แล้วก็ให้เอาไปอีก แล้วก็ยับไปอีกจักหน่อยค่ะ ก็จะเป็นร้านล็อตเตอรี่นะคะ ไปเอาเข้าไปในร้านล็อตเตอรี่แปดล้าน
แปดล้านอยู่นี่ค่ะ
นี่ค่ะ <laughs> มันอาจจะอยู่ใน ticket ข่อยก็ได้เด้ <laughs> พี่โอ้ ตังอยู่นี่พี่ ยังไม่ได้ Thank you very much
ในโชว์ได้แปดล้าน
แปดล้านค่ะ <laughs> ความหวังอยู่ตรงนี้
ไรอันหัวเราะคือ
<laughs> ไอ้ยะใช่ไหมลูก เดี๋ยวไปหาซื้อเครื่องดื่มกันก่อนนะคะ ฮ้อนตัวเราจะต้องหาเครื่องดื่ม เย็นๆ หน้าหนาวดิ แต่ว่าพักกันเดินมากฮ้อนค่ะ ขายทุกอย่าง เหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นเลยค่ะ เสียงกระตึ้งดึงเราจะพักเบรกนะคะ เติมน้ำมันแป๊บหนึ่งค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราสิย่างไปเลาะไปอีกนะคะ ซื้อล็อตเตอรี่แล้วเรียบร้อย
ไปเฮ็ดลาบ
ไปหาหลักใบมะกรูด
คนมีลาบ
<laughs> ไปหาหลักผักก่อน เอาเฮายัง เออ อันนี้เขาเจ้าเอาทิมค่ะ แล้วก็สิมีรถขยะใหญ่ๆนะคะ มารับ รถขยะใหญ่ๆสิมารับ แต่ว่าเราก็ต้องแจ้งอันหลวงเขาก่อน แจ้งอ่าคาซิวก่อนนะคะ เจอดอกไม้ค่ะ ดอกหยังบ่ฮู้ดอกบักย้อยหนึ่งเนี่ย แต่ว่าดอกไม้ชี้ลง มีหน่วยพร้อม หน่วยเอียง ค่ะ <laughs> อะแล้ว หนูว่าแม่นอีหลีแม่นคักๆนี่ค่ะ เออน้ำปักมือ ต้นบะเขือพวง เสียดายบ่มีหน่วยอ่อนๆนะคะ ให้ต้นไม้ออกลูกเป็นนก ต้นไม้ออกลูกเป็นนก นะคะ ว้า นอกจากต้นไม้ออกลูกเป็นนกแล้ว ค้างคาวแม่ไก่เพียบเลยค่ะ อุ้ยคุณ ค้างคาวแม่ไก่ เต็มเลย เฮ็ดจังใดมือจังสิบ่สั่นนะคะ นี่ ค้างคาวเต็มเลย ค้างคาวแม่ไก่เต็มเลยค่ะ โอ้ นี่นะคะ หลาย มันกำลังนอนพอดีพอดีเลย นี่ ไปค่ะปฏิบัติการ ปฏิบัติการ มันอยู่นี่เด้ มันยื่นออกมา เดี๋ยวเสียงดัง เพิ่นบ่ว่าดอกค่ะ เพิ่นก็ตัดถิ่มนะคะ หรือไม่ก็เจ้าของพัก อ่า บ่แม่นเจ้าของพัก พัก เขาเจ้าก็ตัดทิ้งนะคะ มันก็จะยื่นออกมาแบบนี้ มีหอดบักตำลึง มีหอดกล้วย เพียง นี่ บอกค่อยๆตัวค่ะ บ่มี นี่เพิ่นบ่ว่าดอกมันออกมาหาสวนอยู่ นี่ค่ะ อย่าเว้าเสียงดังเด้อ เออน้ำ แต่สิใบหาใบก็เอา ตอนแรกลงมาพีเบิดเลยนะคะ พี่ยาวลงมาพี่ แต่ว่าบัดนี้ มันตัดทิ้ง หน่วยมันหล่นแซวซะ ห้อยเขาตัดทิ้ง โอ้ย เสียดายตัวบ่สูง สูงแล้วก็ดกนำนะคะ แล้วก็ อ่า
นี่ไงหักเอานี่ไง
เขาบ่ใช้ เขาบ่กินบ่ใช้ค่ะ เขาปลูกประดับซื่อๆงามๆนะคะ
นี่ดึงลงมาแล้วก็หักนี่ไงอยู่มามาเอาได้เลย
ไหน
เอาลงมาแล้วก็หักเออ ไม่ก้านก้านนู้นก้านเออนั่นแหละ เออ ดึงลงมา หักเอาไง หักกิ่งอ่ะ
โอ้ย มันมีหนาม
ข้างบนมันจะได้ลงมาไง
มันไปฮอดพุ่นแน่ ได้แล้วเรียบร้อย ได้มากำหนึ่ง <laughs> เอ้ย เพิ่นว่ามาเอาหน่อยแต่เพิ่นว่า เอาเอาอีกก็ได้ เพิ่นปลูกประดับดอกค่ะ เพิ่นบ่กิน เบิ่งเตี้ย คันเพิ่นกินมันสิเหลือเต็มต้นปานนี้บ่ แต่ว่าก็มีคนมาเก็บค่ะ แถวนี้ อ่า เป็น อ่า ฝรั่งค่ะ เพิ่นสิปลูกประดับ เขาสิปลูกเอา เอาหน่วยมัน อ่า เอาใส่ห้องน้ำห้องหยัง เขาจะปลูกประดับนะคะ เขาสิซื้อต้นไม้ต้นไหลมาปลูกประดับนะคะ แต่ว่าถ้าเรากินใบมัน มันน่ะ ตัวใดมันยื่นออกมาหาสาธารณะ หานี่ ลางเทื่อเขาเจ้าก็ตัดถิ้มแหน่ อันนี้แหน่ค่ะ ก็มาช่วยเพิ่นทำความสะอาดต้นไม้เด้
แล้วก็ไปเอามะกอบ้านนั้น
ไปขอเขาเหรอ
อืม
<laughs> หมู่เพิ่นพากันปลูกนะคะ ปลูกไว้แต่ว่าเขาบ่ใช้ค่ะ บ่ บ่ บ่ใช้ค่ะ ปลูกประดับนะคะ แต่ว่าตัวใดที่มันล้นมาสวนสาธารณะก็สามารถ อ่า เด็ดใบเด็ดหยังได้นะคะ จ้ะ
ไม่คิดเองด้วยเนี่ย
ไม่คิดเองด้วย <laughs> ให้กำลังใจเจ้าของตอนไปเข้าฮ่องกง <laughs> ป๊าด เต็มต้นเลย <laughs> มีฮอดบักหุ่ง ว่าอยากสิเข้าไปทำความรู้จักเจ้าของบ้านเพิ่นอยู่ค่ะ <laughs> พี่เอาไก่ไปลาบไหม อยากลาบไก่บ่ <laughs> นี่แหละไก่นี่ นกแก้วสีชมพูค่ะ ตำรวจค่ะ <laughs> ตำรวจอยู่ทางหลัง <laughs> พี่ตำรวจมา <laughs> โอ้ย รอบที่แล้วมันก็ดกแบบนี้แล้วกลับมาอีกทีเหลือแต่ต้น <laughs> ต้นหาย <laughs> มะม่วงค่ะ เต็มไปเบิดแล้วมีแต่ดอก พอท่านถึงหนาฤดูมันนะคะ นี่ พอถึงหนาฤดูคันมันมีหน่วยคนก็จะมาปีนค่ะ คนจะมาปีนต้นมันเก็บไปกินแซวซะ ไลออนครับ สวัสดีป้าป้าน้าน้าหน่อยลูก <laughs> เดี๋ยวเฮาสิพักเหนื่อยค่ะ แล้วก็จะกลับบ้านนะคะ เมื่อนี้จบภารกิจแล้วในการไปตามล่าหาความรวยนะคะมานั่งเศร้าเมื่อยอยู่ใต้ต้นมะม่วง ต้นมะม่วงใหญ่ใหญ่นะคะต้นมะม่วงใหญ่แห้ง เดี๋ยวสองคนอ่าสองคนสิพากันล่าสี่คน <laughs> มากันสี่คน เดี๋ยวสิไปก่อนแล้วนะคะ พอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กับทุกวันไปกับพัชรีนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ